Hello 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 What is your name? เขาไม่ตอบกูว่ะกูเป็นใบ้ว่ะ
อะไรอ่ะพี่แรงน้ำเงินอยู่ไม่ขึ้นแรงน้ำม่วงด้วย
กูจะปวดหัวว่ะ
คนไม่ค่อยได้ หมดเก้า ร้อยสี่สิบ
สวัสดีครับน้อง น้องจะมาแบกพี่เหรอ
ใช่แต่เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้มันไม่อยู่เลย มันมาอยู่ในห้องหนูอ่ะเลยหนูมาชวนดูไม่ชอบใคร
ทำไมเราเจอกันบ่อยจังเลย
เออ พรหมลิขิต
ฮะน้องแอบชอบพี่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าแค่ หาเพื่อนเล่นด้วยเฉยไม่มีเพื่อน
อ๋ออ๋อนึกว่าแอบชอบ แหม เดี๋ยวจะให้
คนอื่น ชวนไปหมดอ่ะ
อ้าชนกูเย็ดแม่
รักคนอื่นอ่ะไม่รักกันทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็น เอฟ ซี เลย เดี๋ยวพี่ให้เป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย
เพื่อกว่าจะหาคนอื่นมาชวน
อย่าชนอย่าชน
คนอื่นนอนกันหมดแล้วไง
ได้ได้เล่นกับพี่ก็ได้พี่ก็พี่พี่หัดเล่นได้
โอ้ยประตูอีกแล้ว
ได้แค่สองสามอาทิตย์เองเนี่ย
พี่ขอถามหน่อยมีคนกดไลค์พี่อยู่ที่เก้าเอง
โอ้กูจะเกิด
อ๋ออ๋อรหัสใหม่ครับ รหัสใหม่ รหัสเก่าโดนแบน
มีอยู่มีคนกดไลค์หนูเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เลยดูผิด
อ๋อเพิ่งเพิ่งสมัครได้สามวันเองน้อง ธรรมดาแหละ
แย่นะมาสเตอร์
พี่โดนแบนไปทั้งหมดกี่อันน่ะ
โดนมาสเตอร์กูตาย
ไปโดนแบนสองรหัสแล้ว
วันนั้นที่หนูเล่นเครื่องเก่าอ่ะหนูโดนแบนไปตั้งสามรหัส
มันจับคู่ไม่ได้บุญไม่ถึงแล้วเราไม่ได้เล่นด้วยกันหรอก
ต้องเล่นแบบนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอาแรงเอาแรงใหญ่ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปหรอกหมาป่า จัดไปจัดไป
เนี่ยมันไม่เข้านานจังอ่ะ
ไม่รู้ในคอมไง
กี่โมงอะ
อันนี้รู้จักหนู หนูมันจะเจ็บมากเลย
สี่ทุ่มครึ่ง จะเล่นต่อก็ได้ถ้าไม่ไหว
หนูไม่รู้จะใช้แอปอะไร
ใช้แอปอะไร
อ๋อพอดีโทรศัพท์พี่เอาซัมซุงฮีโร่เล่นน่ะน้อง
โอ้โห
รหัสที่โดนแบนทั้งสองใช่ไหมรหัสอ่ะ
พี่ พี่ไม่พี่ไม่รู้จักหรอกไอพวกไอโฟนอ่ะพี่รู้จักแต่ซัมซุงฮีโร่อ่ะพี่เอาซัมซุงฮีโร่ไปดัดแปลงเอา แล้วกูก็ปั่นเขาเกินอ่ะ ปั่นไง กูปั่นไงกูปั่นน้องไงให้น้องอารมณ์ดีไง เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องหัวร้อนทำไงอะ
ทำใจดิ
เดี๋ยวน้องจะหัวร้อนครับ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 
พี่
อะไรนะครับ
พี่จะไม่ได้นะ ประมาณเด็กอ่ะ
ลงไหนดีลงไหนดี
ลงตรงนี้แหละมันเป็นร้านค้า
ร้านค้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงนี้ดีกว่า
ถ้าตรงครับ ถ้าตรงนั่นน่ะนั่นน่ะ
พาราซีเรียอะไรเนี่ยพี่พี่อ่านหนังสือไม่ออกอ่ะพอดีพี่จบ
ร้านค้าไม่ได้พี่ลงง่าย
พี่ไม่ได้เรียนหนังสือน้องพอดีพี่จบแค่อนุบาลสองอ่ะ
พี่พอแล้วอ่ะ
ว่าหนักละสมองสมองเนี่ย
ฮะ
อะไรนะ อะไรนะ
พี่พอแล้ว
อ๋อพี่ พี่จบแค่อนุบาลสองอะน้อง พี่ไม่ได้เรียนหนังสือหรอกพี่ไม่อยากเรียน
ไม่ได้อยู่ปสาม
ไม่ไม่หมายถึงตอนตอนเรียนแต่ก่อนนะพี่ตอนเรียนแต่ก่อนนะพี่จบแค่ปสอง
โอ้ยนั่นคือ
แล้ว แล้วปสามแม่พี่ก็ให้ออกเลยไง กูปั่นเกินปะ
อืม จบปสามสุด
เอาจริงจริงจบปสาม
รู้สึก
ยายกูยังจบปสี่อยู่
แหลกอ่ะ
เฮ้ยพี่อ่านหนังสือไม่ออกอะจริงๆนะน้องพี่
เพราะหนูจะมาซีพีซีเราเล่นไม่ได้เพราะว่ามันกระตุกไง
แต่พี่พูดได้
พี่พูดได้อย่างเดียวอ่ะพี่พี่พูดได้อย่างเดียวพี่อ่านไม่ออกอ่ะหนังสืออ่ะ
เลย
จริง พี่อ่านว่าอะไรเนี่ย ลาลาซีเรียอะไรเนี่ย
เล่น พี่เล่นเสร็จพรุ่งนี้ชวนกันใหม่นะ
ไม่ได้
ตอนเย็นหนูชวนนะ
ฮะ อ๋อจะมาเล่นกับพี่ทุกเย็นเลยเหรอ
ไม่ ถึงแม้ว่า พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เล่นกันตอนเย็นพรุ่งนี้หนูไม่อยู่บ้าน
แต่เป็นยาสีฟัน
อ๋ออ๋อได้เลยได้เลยพี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นทั้งคืนอ่ะทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
วันนี้หนูต้องรีบนะเพราะพรุ่งนี้หนูต้องไปเรียน
น้องจะไปโรงเรียนเหรอน้องต้องนอนได้แล้วนะเดี๋ยวพี่ก็จะนอนแล้วล่ะ
ใช่
เอ้ยไม่ไม่ไม่นอนพี่พี่ไม่นอนพี่พูดผิดขอโทษพี่พี่แบบ พี่ก็เล่นเรื่อยๆอ่ะ
ที่หนึ่งอะนะ
วันนั้นอ่ะเมื่อวาน
นั่นแหละ
ขี้โม้
ไปดูได้
รหัสรหัสอันเนี้ยแม่งโคตรตึงชิบหาย รหัสในโทรศัพท์อ่ะเอาไปเล่นบ่ เสือกเอาไอ้คาวสมัครด้วยสิ ที่มันมานั่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยสบู่กูบอกอ๋อเศร้า
เก่งเหรอเก่งเหรอ
เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
เอา
เอาเลยน้อง
ชื่อคนเอ้าใครมายิงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันมันมัน
อ๋อพี่นั่นเอง
มันมายิงมั้งพี่ไม่ได้ยิง
โอ้ยมันมีโอ้ยมียาอยู่สองอัน เออ ตัวเดียว
น้อง น้องจะเอาไหมน่ะตัวหน้าน่ะน้องจะเอาไหมน่ะ
อยู่บน
โอ้โดนในกระเป๋าเว้ย อ้าวแล้วน้องทำไมกูไม่เก็บอ่ะ เอาดิน้อง สวยสวย
โอ้เสียงเกมดังมาก
โอเคค่ะในหนึ่งเลย
ดังเลย
เออ
โทรศัพท์มันแหลกอะเล่นอะไรไม่ได้
เชื่อหูกัน
ดดังขนาดนี้เลยเหรอ เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อหูฟังมาละหูฟังวัดดีกว่า
พี่ จากแอปไม่ดีปะแอปอะไร
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ไปขโมยหูฟังวัดดีกว่า
โอ้ ไม่มาละ
ไม่วัดแล้วก็หูฟังไปขโมยของอบตมาดีกว่าพรุ่งนี้
โอ้ บ้านไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีบ้านจนๆน่ะครับพี่แบบ
วันเสาร์อาทิตย์หนูไม่ว่างด้วยนะ
ครับครับครับ
พี่
อะไรนะ
Double kill.
พี่
คนเล่น
พี่
เล่นเล่นกับเด็กกระโปงพี่ผมปั่นเด็กกระโปงอยู่เนี่ย
พี่พี่พี่อยู่ไหมเนี่ย
อะอะไรนะครับอะไรนะครับ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะน้องน้องมีอะไรครับน้อง
มึงจะเป็นสองเพชรเลยเงี้ย
กูปั่นไงคอนเทนต์
วันเสาร์อาทิตย์หนูไม่ว่างนะ
ครับครับครับ
ขอของไอเทนเน่
วันเสาร์อาทิตย์หนูเรียนออนไลน์
อ๋อเสาร์อาทิตย์พี่พี่ไปวัดทำบุญน่ะน้องพี่ก็ไม่ว่างเล่นหรอก
ว่างมา
พอดี
คนนั่งอ่ะ
แม่เดี๋ยวหนูต้องต้อง เรียน
จริงๆพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะพี่จะไปตื่นเช้าไปใส่บาตรเลยแล้วก็
ไม่
ตอนเย็นก็แบบ แบบเข้าผับอ่ะน้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ดีน้องอย่าทำเลยน้อง
จบปสามป่ะ
ปั่นตั้งแต่จบปสามเลยเฮียแบบโคตรปั่นเด็กเลย
อ้าวแล้วพี่โบนัสไปไหนอ่ะ
พี่รู้จักไอ้ชมพู่ปะ
เอ๊ะ
ใครคือพี่ชมพู่อ่ะพี่พี่ไม่เคยดูอ่ะพอดีว่าพี่แบบพี่บ้านพี่อยู่หลังเขาอ่ะพี่แบบไม่เคยดูเลยอ่ะ
บ้านพี่อยู่หลังครับ
ไอ้ชมพู่คนที่ชมพู่เขาเคยชวนพี่ไหม
ชมพู่ไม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 ่เคยเพราะไม่ไม่รู้จักครับแบบ
ไม่เคยกี่ชั่วโมง
ไอ้ชมพู่น้องหนูเนี่ย
ไม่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 เคยครับ
มันเคยไอเนี่ยมันมันเคยเล่นเกมกับหนู เคยเล่นไงตลอดอ่ะ
ปั่นเกินอย่างเงี้ย stream นี้มี
พอเขาจะอยากได้ของผมอ่ะผมเก็บเหรียญหนูเก็บเหรียญได้แล้วเขาไม่ได้ม็อก
stream กูว่าถ้าเอาคลิปนี้ลงกูคงกูว่าคงมีคนด่ากูแน่นอนเลย
แล้วเขาจะแย่งเหรียญด้วย
ครับครับ พี่ไม่แย่งหรอกน้องอยากยิงพี่เดี๋ยวพี่จะเดินให้เขายิงนะน้องแบกพี่นะ
เขา ว่า ไม่ให้เหรียญ จะออกแล้วจะตาย งงกับเขา
ให้ให้น้องแบกพี่นะเดี๋ยวพี่เดินให้เขายิงเอาไหม
เดี๋ยวต้อง
เล่นกับเด็ก
อ๋อ พี่ขอสู่ห้องไป
เล่นกับนิทานมีศพไปมาฟังมา
พี่ตอนเย็นหนูไม่อยู่ด้วยนะตอนเย็นหนูไปตกปลานะ
ใครวะ ฮะ อะไรอะไรนะน้อง
คนเมื่อวาน วันที่ขอเฟซคุณอะ
ตอนนี้พี่ทำบุญวันเสาร์อาทิตย์แล้วพี่กลับตอนกี่โมงอ่ะ
อ๋อพี่พี่ไปใส่บาตรเสร็จแล้วพี่ก็ต้องนั่งสมาธิอ่ะทั้งวันเลย
นั่งสมาธิเหรอ
เพราะพี่เล่นเกมเดียวอยู่ไม่ใช่เนี่ย
สน
จริงๆเลยอยากจะขึ้นแรงแดงอ่ะ
สนใจไปนั่งสมาธิด้วยกันเปล่า
อ๋อ
พี่สนใจไปนั่งสมาธิด้วยกัน
พี่พี่ต้องพี่ต้องนั่งสมาธิเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบหาคนไม่เจอไงพี่ใช้ยานทิพย์ในการเล่นไง
โอ้
เนี่ยพอจะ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 หาลูกซองเนี่ยลูกซองควงอ่ะที่เอาไว้ยิงสองนัดอ่ะ
พยายาม สนใจเจอเล่นเกม
อ๋อแบบแบบเวลาหาปืนก็ต้องใช้จิตวิญญาณในการหาปืนไงเพราะว่า
ไปไหนอ่ะ มาเร็วเกิน
น้องเดี๋ยวหนูพรุ่งนี้หนูต้องเคลียร์กับน้องหนูอีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าว่างก็ มาเล่นด้วยกันก็ได้ครับพรุ่งนี้ถ้าน้องว่างอ่ะพี่ว่างตลอดเลย
แต่ หนูไม่ว่างนะวันพฤหัสหนูว่างแต่หนูไม่ไปเรียนนะวันพฤหัสอ่ะ
อ๋อทำไมน้องไม่ไปเรียนอ่ะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวแบบไม่ไม่เรียนไม่รู้เรื่องนะครับแบบ
ไปครับสู้
อะไรวันพฤหัสไม่ได้เรียนกับครูของหนูหรอกมีแค่สองวิชาแค่วันเสาร์วันจันทร์จันทร์คานแน่
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
อ๋อ
อ่ะยุบด้วย
คือเมื่อวานหนูแวะเซเว่นมาแล้ว
แล้ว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 
สวัสดีครับ
เมื่อวานอ่ะ
พี่พี่อ่านหนังสือไม่ออกอ่ะน้องกอไก่นี่มันเป็นยังไงอะน้อง
ก็แต่เรื่องแบบ มันต้องดูอะไรการ์ตูนไงถึงจะเอาออกได้อ่ะ
น้องแล้วแบบกอไก่ถึงฮอนคู่นี้ท่องยังไงพี่พี่ไม่เคยท่องเลยอะน้อง
ไม่เคยทำ
อ๋อ วันนั้นตอนที่พี่เรียนอยู่อนุบาลแล้วพี่เรียนจบแล้วพี่ ทำไมพี่อ่านไม่ออกพี่จำไม่
เอา
ไปครับสู้
ได้เลยเหรอ
อ๋อพี่พี่เอาพี่พี่โดดเรียนพี่เอาแต่เล่นกับเพื่อนอ่ะพี่ไม่ พี่ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนอ่ะ
ครับสู้
ไม่ได้ไม่
หมดแล้วทำไม
อยู่หรือเปล่า ครูของ
พี่ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนอ่ะพี่ปกติพี่นอนอยู่แต่บ้านไงเพราะว่าติดแม่ไงเป็นคนติดแม่ไง
แม่มึงมาทุบหัวตายซะบ่ ไปโรงเรียนนะ
ไอ้เหี้ยจะบินเหรอเนี่ย
อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ พี่ของหนูมันพี่ของหนูมันหาไม่เจอมันอยู่ในห้องอนุบาลห้องเก่าอ่ะ
อะไรยังอยู่ อะไรครับสู้
น้องน้องน้อง
พี่อยู่หลังเก่าใช่ไหม
ไม่ทันแล้วน้อง
ฮะ
ไม่ทันแล้วพี่เก็บแล้วพี่มือปืนมันลั่นนะน้องพอดีปืนมันลั่น
เป็นพี่ด้านไปเอง
พี่
ไม่ตลกสนุกดีว่ะ
ไปครับสู้ ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่เอาพี่เอาพี่ไปเก็บให้ครบหนึ่งหมื่นอ่ะพี่จะได้ซื้อตัวละครตัว
Triple kill.
เอ้ากลุ่มยุบส
ใหม่
พี่แบบพี่พี่
นอ
ฮะ
พี่จนอ่ะพอดีพี่ไม่มีปัญญาซื้อหรอกเพราะว่าแบบ
มันต้องไปดูเลยบัตรบีทีม
สวัสดีครับฟู
มันจะมีนี่มาให้อยู่
อ้าวรู้ทวิตแล้ว
มันจะมีพี่ต้องเก็บเอาไว้พี่ไม่ต้องซื้ออะไรอ่ะพี่จะได้
ไม่เกิดท่าหมดแล้วเหรอ
พี่จะได้ตัวละครตัวใหม่
ได้ได้เลยครับได้เลยครับพี่จะตั้งใจเก็บเงิน
เก็บได้
สวัสดีครับฟู เอ้าติดพ่อ
สรุปแล้วกูปั่นเด็กหรือเด็กมาปั่นกูวะเนี่ย
ดูว่า
พี่รู้จักชิบโน่เปล่า
ใครอ่ะใครคือชีโร่อ่ะน้อง
ชิบโน่
น้องน้องเห็นไหมน่ะ
พี่อ่านออกว่าชิบโน่แปลว่าอะไร
สวัสดีครับฟู
ชีโร่ ชีโร่มีตัว
หนูได้ตัวละครอะไรมาไม่รู้เขาบอกว่าเป็นชิบโน่ไดว่าแดกคูว่า
สวัสดีครับฟู
หนูเลยลองเข้าไปดูในเกมนะมันมีตัวละคร
เปิดไมค์หน่อยครับ
Quadra kill.
มันบอกว่าราคามันแค่สองร้อย
น้อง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 ตั้งใจยิงอ่ะน้อง
ใช่พี่เป็นเพชรปะ ใจมันไหน
โอ้ยบโดนเลย
Dominating.
เล่นให้เด็กมันดู
พี่ พี่พี่
สวัสดีครับฟู
โอ้ยตกตาย โอ้โหสองคนเลย
มึงเปิดให้หนูเลยนะ
เฮ้ยพี่พี่หนูจะตายแล้ว
Unstoppable.
ขอโทษครับขอโทษ
โอ้ย หนูจะตาย จะตายแล้ว
เดี๋ยวไปชุบ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปชุบเองน้องใจเย็นน้องอย่าร้องอย่าร้องน้อง น้องอย่าร้องไห้นะน้อง
ยิงหนู หนูจะตายอ่ะ
กูตาย
น้องอย่าร้องไห้นะน้อง
พี่หนูเก็บเหรียญได้จะเจ็ดร้อยอะเปล่า
ครับ
พี่ อยู่ไหนเนี่ย
Rampage.
อ๋อเหรียญ
ไม่
เจ็ดร้อย
ไม่ปะ
น้องเดี๋ยวพี่แบกเองน้อง
Killing spree.
ไม่มีเสียงเกมคลิป
เอาน้องจะโดดไปไหนน้องจะหนีพี่เหรอน้อง น้องทิ้งพี่ได้ไงอะน้อง
พี่ แปะพี่ขึ้นมาบนหลังคาเลย
จะขึ้นไปได้ไงน้องพี่ไม่มีพี่ไม่มีเครื่องบินนะน้อง
ซื้อเครื่องบินให้เขาหน่อยเขามีเครื่อง
พี่มีเครื่องบินอ่ะน้องพี่จะขึ้นไปบนหลังคาได้ไงอ่ะน้อง
อุ้ยรู้สึกเหนื่อยเกมเล่นไม่ได้แล้วว่า โอ้ยพระกระตุกกระตุกเล่นไม่ได้อ่ะ
ผู้หญิง
โคตรปั่นอ่ะเป็นคลิปที่แบบปั่นที่สุดเลย
กระตุกไม่หยุดเลย
เอาว่ากระตุกเลยเหรอน้อง น้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหม
<laughs> ซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหม
พี่จะเอารหัสของเกมหนูไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่
ครับพี่
พี่ชาย
พี่จะเอารหัสของหนูเปล่า โหลอยู่ไหม
เอ้ยเท้าเขาว่ามันเป็นผู้พี่มันเป็นผู้หญิง
จะเอารหัสให้
ว้ายมาว่าหนูเป็นผู้ชายเอาได้
พี่อยู่ไหมเนี่ย
<laughs>
ไงอะคะพี่ ว้ายว้าย
พี่ อยู่ไหม
เหมือนปะเหมือนปะ acting ได้ปะ
ได้มึงไปเป็นกระเทยเถอะ
บอก
โหลโหลพี่
เออเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเป็นแฟนเนี่ย
โอ้โหพี่ก็พี่ก็พูดเกินอ่ะพี่
เขาเปิดกระเป๋าทุกวันเลย
งั้นงั้นว่าเป็น
เดี๋ยวคนเดียวพี่อ่ะ พี่พี่อยู่พี่ได้ยิน
อะไรอะไรนะน้องอะไรนะน้อง
พี่จะยินรหัสของหนูปะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาหรอกไม่เป็นไรพี่พี่ยืมรหัสคนอื่นเล่นก็ได้อะ
พี่จะเอารหัสก่อน
เออคุยกับใครวะ
เนี่ยหนูพูดตั้งมั่ว
มึง add เพื่อนกันมาเถอะ
ได้เลยน้องพรุ่งนี้อย่าลืมเล่นด้วยกันนะเดี๋ยวพี่จะไปนอนแล้ว
มึง add เพื่อนกันมาเถอะ
เดี๋ยวพี่จะลงไปทำสมาธิก่อน
วันเสาร์ไม่ใช่เหรอมึงไปอ่ะ
เอ้ยพี่พี่ทำสมาธิทุกวันนะน้องแบบพี่แบบ จะได้หาคนเจออะไรอย่างเงี้ย
รักไหมวะนะ
คือเมื่อวานอ่ะเมื่อวานหนูเล่นเกมอยู่หนูอ่ะหนูแบบปวดหัวมากอ่ะหนูปวดหัวแหละหนูกินยาไปสองเม็ดมันยังไม่หาย
น้องน้องไปทำอะไรมาถึงปวดหัวน้อง
ยังไม่จบครับพี่
หนูเล่นเกมอ่ะหนูตอนที่หนูเอาโทรศัพท์ลงเลี้ยงใช่ปะแล้วเพื่อนหนูมาบอกว่าเว้ยไอ้แรงกากแล้วมันตบหัวหนูอ่ะตบไปตั้งหลายตบไปตั้งสี่แปะ
จบอะไรเหรอ ไม่ได้กัน
ตบไปตั้งหลายทีอ่ะ
อ๋อ ครับพี่
ขนาดหนูยังมาท้าหนึ่งหนึ่งมันยังกากเลย อุ้ย
พี่พี่ยังยิงคนไม่โดนเลยอ่ะน้องพี่พี่แบบ เฮ้ย คนจริงวะน่ะ
โอ้สับแหลก
น็อกละน็อกละ เรียบร้อยครับ
จบเกม
พี่แบกเองน้องพี่แบกเอง นี่แหละ น้องต้องเชื่อฟังพี่นะน้อง
ขอพี่ออก